แม่
จ้า
ว่าจะได้เขาคือว่าเลขเขาดีแท้ค่ะแม่
เออมันก็เขาที่ลูกหลานแม่ว่าสองร้อยงวดบ่อยู่แล้ว
เท่าไหร่ก็
สองร้อย
สองร้อยงวดบ่
แม่น
ปาดงวดเมื่อกี้เขาตัวใดค่ะ
มันเขาสามตัวคนได้หรอละ
ตัวใดแม่
อันสามสองสี่
สามสองสี่
บัดนี้มันเขาสองหกด้วย
ค่ะ
สามตัวสองตัวกับเขา
สูตรนี้จักปีคุณแม่
แต่ว่ามันมีอันนั้นนะลูกหลานมันมีแม่เอาหาปีสี่ปีห้าปีแล้วก็อมตะทุกทุก้สูตรประมาณเจ็ดสูตร
โอ
มีทุกสูตรเนาะคุณแม่เนาะ
เจ็ดสูตรมาร่วมกัน
มีทุกสูตรสองร้อยปีจะงวดก็แม่ โอ้สอง
สองร้อย
สอง
สองร้อย
สอง
งวด
ร้อยงวดประมาณเจ็ดปีเนาะ
งวด
สองร้อยงวดเจ็ดปี
เจ็ดปีไม่เคยหลุด งวดนี้
IFC นะจ้า
อันลูกหลานนี่งวดนี่
ตัวใดแม่
เด็กเด่นดิส้นที่เก่าก็หก
ค่ะ
บันนี้
หกกับเก้า
จับคู่
แมวมาจากอมตะร่วมกันเจ็ดงวด
ร่วมกันเจ็ดสูตร
มันจับคู่ได้
ตัวใดแม่
เก้าแปด
เก้าแปด
แล้วก็สี่หก
สี่หก
เก้าแปดสี่หก เก้าแปดสี่หก
แต่ว่าสองสูตรนี่แม่ให้เป็นเลขเด่นก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขจับคู่เหลยอีกสามคู่
ค่ะ
หายเมื่อใดจ้ะสิหายเมื่อใด
ต้องรอ ก็ ซะก่อน
รอก่อนเนาะ
รอก่อน
รอก่อน
อ๋อ FC
พิมพ์รอค่ะ พิมพ์รอ
พิมพ์รอค่ะ FC
เอาเอาไว้ดีๆนะคุณแม่
ค่ะ
แต่ว่า
ตัวเลข